สวัสดีค่ะยินดีด้วย
สวัสดีค่ะ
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 ปราจีนบุรี2025
เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนประกาศชื่อมงเราก่อน
แนะนำตัวเองก่อนต้น
แนะนำตัวเองก่อนเลย
สวัสดีค่ะ พลอย พรพิมลกุหลาบ มิสแกรนด์ปราจีนบุรี
ปีไหนปีไหน
ปี 2025 ค่ะ
อ้าวรอบหนึ่งต่อเลย
รองอันดับหนึ่งรอง อันดับหนึ่งแนะนำต่อลูก
รอบหนึ่งต่อแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ MGSP
ยื่นไมค์หน่อยลูกยื่นไมค์
06 ค่ะ เวนิกานรเดชานนท์ค่ะ
เสียงดังมากทีมนี้รองอันดับสอง
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ เนยจิตติพรคำก้อนค่ะ รองอันดับ2มิสแกรนด์ปราจีนบุรีค่ะ
ที่หนึ่งก็เป็นไงบ้างพอมงปุ๊บ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างโอ้โหตื่นเต้นน้ำตาไหลแอบเห็นนิดนึง
ความรู้สึกเราก่อน
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่คิดว่าจะประกาศ เป็นชื่อหนู เพราะตอนแรกเราก็ลุ้นเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำเต็มที่ในทุกๆรอบตั้งแต่ออดิชั่น ตั้งแต่เก็บตัวในทุกๆวัน เพราะว่าแบบเราแต่งหน้าทำผมเองหมด เรามีทีมที่แบบคอย support ค่ะ ใช่ แล้วก็ พอมาวันนี้ในทุกๆรอบพลอยก็เต็มที่ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากๆ เพราะว่าปีที่แล้วเราเป็นนางรอง ปีนี้หนูปิดตำนานนางรองได้แล้วค่ะ
เก่งมาก แล้วก็ วันนี้ทำได้หลายตำแหน่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ได้4รางวัลรวดเลยค่ะ
ว้า ว รองอันดับหนึ่งมั้ง
ดีใจมาก
รอบหนึ่งจะไปต่อไหมน้องเวก่อนความรู้สึกเราตอนนี้
รองหนึ่งความรู้สึกเป็นยังไงบ้างความรู้สึก รองอันดับหนึ่งเป็นยังไงบ้างลูก
ดีใจค่ะ แต่ว่าหนูทำเต็มที่แล้ว แล้วหนูก็ยินดีกับ มิสแกรนด์ปราจีนบุรีปีนี้ด้วยค่ะ
รองอันดับสองเป็นยังไงบ้าง
เนยโลก
ก็วันนี้
โอ้ยเด็กมา
จะไปต่อ
ทำเต็มที่แล้ว
แรงมาก
ไหม
ค่ะ ก็ถ้าแม่แม่เชียร์ให้ไปต่อก็เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีค่ะเวทีนี้เป็นเวทีแรกของหนูมาไกลขนาดนี้หนูก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมลูกเวทีแรกวันนี้เขาไปถึงรองอันดับสองเลยเก่งมากเลย
ฝากด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ามาลึกขนาดนี้ค่ะ
พลอยบ้างเตรียมตัวอย่างไรที่เข้ากองใหญ่อันดับแรกก่อน
ก็อันดับแรกก็คือเรื่องของร่างกายค่ะ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุด แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่อง performance ค่ะ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วว่าจุดเด่นของพลอยคืออะไร ก็คือเรื่องของการเดินนั่นเองก็จะ
อ๋อกระเดินไปมากเมื่อกี้
กลับ ไปฝึก ให้หนักกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราได้ Best in Swimsuit มาแล้วแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องคาดหวัง
ว้า
ดังนั้นพลอยจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
ที่ถามให้กล่าว คนทิ้งท้ายแล้วก็ให้กล่าวขอบคุณพี่ๆแฟนคลับต่างๆเชียร์เราในวันนี้จนมงเลยลูกกล่าวสั้น
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามพลอยตั้งแต่วันแรกที่พลอยแบบว่าเริ่มสร้างด้อมขึ้นมา เพราะว่า ปีก่อนๆนะคือพลอยประกวดด้วยแบบ passion จริงๆไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะสร้างด้อมให้มันแข็งแรงขนาดนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่กับพลอยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไลฟ์ทุกวันอยู่กันด้วยกันทุกวันจนถึงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสื่อทุกๆสำนักเลยนะคะ ที่ช่วยพลอยลงข่าวนะคะ ไม่ว่าพลอยจะโพสต์รูปหรือว่าแท็กอะไรไปพี่ๆสื่อก็รับแล้วก็ช่วยกันแชร์ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ พี่ๆสื่อเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ
ปีดีด้วยลูก
ขอบคุณพีดีและกองประกวดด้วยค่ะลูก
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขอบคุณ PD นะคะพี่โจ ที่ดูแลอย่างดีในตอนเก็บตัวนะคะ รวมไปถึงกองประกวดมิสแกรนด์สระแก้วปราจีนบุรี 2025 ทีมงานทุกๆคนนะคะ น่ารักมากๆพลอย confirm เลยนะคะ แล้วก็รอชมได้เลยค่ะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 สนุกแน่ค่ะ
แนะนำตัวเป็นPR มิสแกรนด์สระแก้วไอ้มิสแกรนด์ปราจีนแบบเม็ดและมิสแกรนด์หน่อยครับ
ปราจีนบุรี
ก่อน
พลอย พรพิมลกุหลาบ มิสแกรนด์ปราจีนบุรี
ขอบคุณมากมาจาก
ขอบคุณค่ะ
เลย